ไปชายหยิ่บเสียพายลูกเห็นอย่างใบชายลูกเห็นอย่างะนะดทำอะไรอยู่ด,ดุกติ๊กตุดด๊กติ๊กตุๆๆ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กกลับมาเบิ่งแบบไมน้อยนี่ปิ๊ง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  โอ้ส่วนเลยพัทงทลายลูกเดียวโอ้ยตายกูเอาเห็ดดื้อสุดใจปิบิงนอนขี้ดือ้อลูกหันขี้ดือ้อเบิ่งไอยังบ่เห็ดลุงไนสายเราเห็ดบอกนะฮะแล้วนางยูซือพ่นพ่นพ่นโอ้ สุดความดื้อเลยสายกูดเด็บเส้นน้ำแต่ละมือแต่ละวันแต่ละดี